สวัสดีตอนเช้าในสวนมะพร้าวสวนมังคุดครับผม นะผมสั่งซื้อท่อคอนกรีตท่อเม็ดมาอีก 30 ลูกนะเขาเพิ่งมาส่งแค่ 15 ลูก ผมเรียงเสร็จแล้ว แล้วก็ เอาไว้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ นะฮะปุ๋ยคอกลงในท่อคอนกรีตนะมีระบบสปริงเกอร์อยู่ ทำไมต้องใช้ท่อนะผมเรียงท่อไว้น่าจะเกือบเกือบ100 ลูกละ นะ ลูกละ 280 บาท <laughs> นะครับผม ทำไมต้องเรียงเพราะว่าพื้นที่นี้อยู่บนโคกมีลำห้วยล้อมรอบ 3 ด้านนะด้านตะวันตกด้านทิศ เหนือทิศใต้ นะครับผม เหลือแต่ด้านทิศตะวันออกที่ไม่ติดลำคลองนะเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกเนี่ย ฝนก็จะชะล้างปุ๋ยคอกลงลำคลองอย่างรวดเร็วนะ ก็เพื่อทำให้ต้นไม้ได้กินปุ๋ยนานขึ้นให้มังคุดได้กินปุ๋ยนานขึ้น ก็เอาท่อมาครอบวงสปริงเกอร์ไว้นะอันนี้สปริงเกอร์นะครับผมแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไป นะ ปุ๋ยคอกเป็นขี้ไก่เนื้อ นะขี้ไก่เนื้อที่ทางใต้เขาไม่ได้ใช้แกลบเพราะว่าแกลบแพงเขาใช้ขุยมะพร้าว นะฮะ ใส่ลงในคอกขี้ไก่เนื้อ นะกระสอบละ 33 บาท ต้นหนึ่งผมใส่ 2 กระสอบนะก็ 66 บาทนะฮะเพื่อให้มังคุดได้ กินธาตุอาหารนะหลังจากใส่เสร็จผมก็จะเปิดปั๊มนะเปิดสปริงเกอร์นะ ให้ละลาย ปุ๋ยคอกลงสู่ดิน นะฮะให้ ต้นไม้ได้กินนะฮะพอมังคุดกินปุ๋ยไปแล้วเนี่ยจะเริ่มไปปรุงอาหารที่ใบเอาธาตุอาหารทั้งหมดนะฮะขึ้นไปปรุงที่ใบ นะจากใบเนี่ยก็จะส่งกลับมากิ่งมาลำต้นส่งมายังผลนะส่งมายังรากนะครับผมนั่นก็คือวงจร นะของอาหาร รากดึงจากดินแต่ว่าขึ้นไปปรุงที่ใบ นะครับผม นะ เมื่อเราไม่สามารถเพิ่มพื้นที่ได้เนี่ยเกษตรกรก็ต้องเพิ่มผลผลิต นะครับผมโดยการให้ต้นไม้ได้กินธาตุอาหารที่เพียงพอนะ ให้ผลดกลูกโต นะ ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะ คิดแล้วก็ลงมือทำนะความสุข มีอยู่ในสวนครับผมสวัสดีครับผม